อืม ไปหามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีเด้อบรรดาแขกบรรดาท่านพี่น้องชาวเน็ตมื้อนี้พอกับพ่อแต้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยกินแกงเห็ดโป๊ะนำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่กำลังสดๆร้อนๆเนี่ย อืมแกงใส่ผักมะมะละใบผักติ้วเนี่ย ชมเลยนะ ดอกมันเยอะหนึ่งพี่น้องเนี่ยเห็ดโป๊ะเนี่ย นี่ โอ้ยเห็ดโป๊ะแท้ๆเนี่ย กินนำกันเด้อเด้อพี่น้องเด้อ อืม ไปหามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย กำลังฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยหายากเลยนะเห็ดโป๊ะ ดอกมันริมไหน กินผู้เดียวคือเก้ามันนี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ย แกงจะพัก แกงจะพักน้ำมะละแซ่บอีหลี อื้อหือ เห็ดโปะพี่น้องเอ้ยหายกับมือเลยพอแต่มันเนี่ย กินกับบรรยากาศเย็นเย็น ลมพัดเลยโห้ย ได้หลายอยู่มันนี่พี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดชามหนึ่ง อืม อืม ดอกจูบมันพี่น้องเอ้ย ดอกจูบมันน่ะ อืมหวานหวาน เป็นแกงเห็ดโปะจังนั้นมันแซ่บ เห็ดโปะข้าวดอยเห็ดโปะน้ำแกง เห็ดโปะน้อยพี่น้องครับหมูมันโว้ย มันจูมลายมันเนี่ย ถ้าว่ามันบานโอ้ยจนเลอฮอตกระต้าไปเลยพี่น้อง พี่น้องก็ไปหาหลายหลาย ฟังมาละ อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บเลย หาเห็ดหาเห็ดสดๆร้อนๆแซ่บ แกงซุปมันกิน พี่น้องที่อยู่ไกลเนาะต่างประเทศด้วยครับ ขึ้นฮอดบ้านเบิ่งพอแต่กินพี่น้องเอ้ยแซ่บเลย อืม ໂອ້ ມັນຍັງຮ້ອນ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ກົດຕິດຕາມກັນແດ່ ພໍ່ແຕ້ນີ້ ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຕິດຕາມຮັບຊົມພີ່ນ້ອງຄັບ ຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້.